คุณเคยสงสัยไหมครับว่าชุด Gadget Plus ที่ประกอบไปด้วยหูฟังบลูทูธและนาฬิกาสมาร์ทวอทช์จะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคุณได้ยังไง เพราะเมื่อคุณอยู่ในชั่วโมงเร่งด่วน ชุด Gadget Plus สามารถใช้โทรออกและคุยโทรศัพท์แบบไร้สายได้อีกด้วยครับ หรือแม้วันที่คุณต้องออกกำลังกาย ชุด Gadget Plus สามารถดู Heart Rate ใช้ฟังเพลงได้ ช่วยให้การออกกำลังกายของคุณสนุกขึ้น และเมื่อคุณทำงานจนแบตของคุณหมด ตัวเคส Basspro Max ยังสามารถใช้เป็น power bank ชาร์จได้อีกด้วยครับ ในชุด Gadget Plus นะครับ มาพร้อมกับหูฟังบลูทูธยี่ห้อ Basspro Max และนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ยี่ห้อ S Watch Color ทั้งคู่สามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธมือถือได้พร้อมกัน เราจะมาเริ่มจากหูฟัง Basspro Max ก่อนนะครับ ตรงด้านบนนี้จะมีตัวเลขบอกจำนวนแบตเตอรี่ที่เหลือ ใช้งานได้ยาวนาน และนอกจากนั้นตัวเคสยังสามารถใช้เป็น power bank 2,500 มิลลิแอมป์ได้อีกด้วย ตัวหูฟัง Basspro Max มีระบบ Gesture Control สามารถกดเปลี่ยนเพลงได้โดยไม่ต้องกดที่มือถือ ใส่แล้วไม่หลุด เสียงชัดเจน เบสหนัก เหมาะกับการดูหนัง ฟังเพลง เล่นเกม ส่วนนาฬิกายี่ห้อ S Watch Color นะครับ เป็นนาฬิกาสมาร์ทวอทช์รุ่นใหม่ใช้งานในชีวิตประจำวันง่ายๆ ไม่เกะกะ หน้าจอตรงนี้นะครับ เป็นหน้าจอสี 1.5 นิ้ว สีสันสดใส ชัดเจน แสดงผลทุกครั้งเมื่อหันข้อมือเข้ากับตัว มีฟังก์ชันครบเท่ากับสมาร์ทวอทช์รุ่นแพงๆ ไม่ว่าจะเป็นการวัดจำนวนก้าว วัดรอบหัวใจ วัดการนอน หรือกดรับสายโทรศัพท์ก็ได้ ทั้งหูฟังยี่ห้อ Basspro Max และนาฬิกา S Watch Color สามารถกันเหงื่อได้ เหมาะกับการออกกำลังกาย สำหรับใครที่สนใจชุด 7Homezen Gadget Plus ตอนนี้ทางร้านลดราคาพิเศษจาก 2,699 บาท เหลือเพียง 999 บาท ภายในเดือนนี้เท่านั้น สั่งวันนี้ได้รับสินค้าภายใน 2 วัน หากสนใจสามารถคลิกปุ่มกดสั่งด้านล่าง จัดส่งฟรี เก็บปลายทางทั่วประเทศ 7Homezen เรื่องบ้านต้องไว้ใจเราครับ